ครับ
ครับอันนี้ก็เป็น อี พี สองนะอยู่ที่อ่าบ้านไผ่เนาะตรงข้ามร้านเนี่ยใบหม่อนเนี่ยเพื่อนๆบ้านไผ่เนาะก็พา
โรงโรงแรม
โรงแรมใช่ไหมอ่าโรงแรม
โรงแรมใบหมอนเฟส
ใบหม่อนเฟสนี่นะเพื่อนๆอยู่ที่บ้านไผ่ตรงข้ามก็เป็นปั๊มเอสโซเก่าๆเนี่ยข้างหน้า
ปั๊มชัยฟ้าเก่า
ปั๊ม อ่าอะไรนะ
ชัยฟ้า
ชัยฟ้าเก่าก็พามาดูรถถูกๆบ้างร้านพี่จินดาเนาะ
ครับ
อันนี้ ที เอฟ อาร์ รถปี
ปีสามหก
ปีสามหกก็ขายไปตามสภาพนี้เลยราคาพี่เปิดอยู่ที่
เอ่อห้าหมื่น ห้าหมื่นแปดแล้วกัน
ห้าหมื่นแปดเงินสดก็ยังลดได้อยู่ไหม ก็เข้ามาคุยกัน
ได้ก็ได้ก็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 คุย
อ่า ก็คือขายไปทรงนี้เลย
ใช่ครับ
อ่า
เครื่องดีคัสซีดี
อืมเครื่องดี
สีสีตามตามรูป
แล้วก็แคสซียังได้อยู่ก็คือ
คัสซีสวย
ไม่ค่อยผุพังอะไรเท่าไหร่เก็บสีด้านนอกนิดๆหน่อยๆ
ครับ ใช่
ก็เป็นรถยุคเก้าสิบอีกรุ่นหนึ่งที่ยังน่าใช้อยู่
ใช่ครับ
นี่นะคันแรกนะอ่ะเดินดูหน่อยเดี๋ยวเขาจะน้อยใจ ได้ล้อแม็กแต่ง เบาะข้างในไม่มีขาดอะไรมากมาย มีพื้นบุกบะเดิมให้นี่คันนี้นะ เดี๋ยวข้างในมีรถตู้โฟล์กด้วยนะเดี๋ยวไปดูกันหน่อย คันนี้ บิ๊กเอ็ม รถปีเท่าไหร่ครับพี่
ก็ปีปีสามสี่
ปีสามสิบสี่ราคาเปิดอยู่ที่
สี่หมื่นสองครับ
สี่หมื่นสอง ก็คือไปจัดสภาพเอาเอง
ใช่
นี่ต้องบอกก่อนว่า
ภาษีภาษีขาดไม่เกิน
อืม ภาษีขาดไม่เกินสามารถยังต่อได้อยู่
ใช่ครับ
นี่ก็คือทุกคันเนี่ยปลอดภัยก็คือมีเล่มหมด
ใช่
นี่ไม่ต้องหายห่วงมันยังไปต่อได้กับราคานี้แล้วก็ยังมีเล่มเนาะเพราะว่าที่อื่นเนี่ย เก้าหมื่นยังมีเลยนะเนี่ยรุ่นเนี้ยน่ะ นี่ส่วนคันนี้ก็ขายเหรอ
ขายครับ
แชมป์เป็นไงบ้างครับพี่แชมป์มิตซูบิชิแชมป์
แชมป์ แชมป์ เครื่องเดิมเอ่อเกียร์ออโต้
เครื่องเดิมเกียร์ออโต้พวงมาลัย
พวงมาลัย power
power
หมื่นห้า
หมื่นห้าอีกแล้วนี่ไปทรงนี้เลยหมื่นห้า
เล่มโอนเหมือนกัน
เล่มโอนเหมือนกันอ่ะ
ครับ
นี่ก็ถือว่าโอเค อันนี้เขาเรียกว่าอะไรแคปเล็กใช่ไหม
แคปเล็กใช่
อ่านี่ใครมองหาแคปเล็กเอาไปปั้นอยู่นะนี่มาที่นี่เลยนะสีเขียวเดิมเล่ม
เล่มครบ
อืมแล้วก็มีสีตรงตรงเล่มเลยสีเขียว
สีเขียวตรง
อืมอืมอืม ใส่ปั้นใส่เก็บมาไปดู มีคันไหนขายอีกโฟก
โอ้
อ่าไปดูโฟกหน่อย โฟกเปิดอยู่ที่เท่าไหร่นะพี่
โฟกเปิดอยู่ที่ ห้าหมื่นแล้วกัน
ห้าหมื่นแต่ว่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องเกียร์ด้านหลังอยู่
ใช่ ใช่เกียร์เกียร์ถอยมันไอ้นั่น
มันยัง อ่าเกียร์มันถอยมันยังใส่ยังไม่เข้าอยู่ก็คือถ้า
บูท บูทบูทเกียร์
อ่าถ้าไปปั้นเองเนี่ยทรงนี้ก็คือโยนเล่มไปเลยห้าหมื่นปั้นเองเลย
คุยได้อีกอยู่
ประมาณนี้ ก็ยังลดได้อยู่อ่ะก็คือมันยังได้แบบว่าเป็นแคมป์แวนก็ได้เอาไปทำเป็น custom อ่าค้าขายก็ได้ถ้าสมมุติคนเป็นอ่ะ
ป้ายป้ายมีนะ ป้ายมี
ป้ายมีเล่มมี นี่ อ่ะ ดูภายในหน่อยไหมอ่ะให้พี่เขาดู เท่าไหร่นะราคาเท่าไหร่นะ
ราคาห้าห้าห้า
ห้าหมื่นโอ้โหได้โฟกแล้วอ่ะ ส่วนตรงนี้เขาไม่ขายนะเพื่อนๆนี่นี่รถใหม่กันเลยนะ นี่ก็เป็นป้ายกรุงเทพนะ นี่ ห้าหมื่นปั้นเองเลย ดูด้านไหนได้ ด้านนี้ดูได้ไหม ด้านนี้ดูได้ อ่า นี่ อันนี้ก็เป็นแบบนี้นะ มันก็ยังมีเล่มมีทะเบียน ก็ยังวิ่งได้อะไรได้อยู่นะ มีปัญหาด้านเกียร์ถอยแค่นั้นเองนะ เออ มันก็โอเคนะ มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะ ประตูสไลด์แค่ฝั่งเดียว
บูทบูทไอ้บูทเกียร์ถอยหลังมันไอ้นั่นเฉย
อ๋อ เป็นแค่บูทเกียร์
ใช่
นอกนั้นก็คือสตาร์ทติดวิ่งได้ โอ้ชึ่งเดียวติดด้วยนะเพื่อน เครื่องดี ดีเซลหรือเบนซินนะคันนี้
เบนซิน
เครื่องเบนซิน ลมแก๊สไหม
วีหก
คันนี้ลมแก๊สไหม
เอ่อเอ่อเอ่อน้ำมันอย่างเดียว
ครับ น้ำมันล้วนด้วย เฮ้ย โอเคนะ ทำเล่นไป
เครื่อง วี หก
เครื่อง วี หก ด้วย แน่นๆเลยนะ วี อาร์ หก เครื่องนิ่งด้วย นี่ที่เปิด เห็นไหม โอ้โห มีวิทยุด้วยด้วยนะเพื่อนๆ แอร์เย็นเพลงเพราะนะ เกียร์เป็นเกียร์ ธรรมดา เกียร์ออโต้ด้วย อ๋อ เกียร์ออโต้อยู่ตรงมือ นี่นี่เกียร์ออโต้อยู่ตรงมือ เฮ้ยทำมาเล่น เบาะเบอร์ ผ้าหลังคาก็โอเค
ภายในสวย
เออ ก็ตามอายุอานามก็คืออาจจะมีสนิมบ้างเล็กน้อย
ใช่ใช่
เออ ต้องยอมรับตรงจุดนี้นะ มีสนิมบ้างเล็กน้อยนะ โครงสร้างนะ นอกนั้นก็ถือว่าโอเคนะ เอาไปปั้นเอาไปเก็บนะ เครื่องนี้สตาร์ทมาประมาณสามนาทีแล้วนิ่งเลยนะ นิ่งโอเคเลยอะ ภายในเบาะเป็นหนักเบาะแบบนี้ด้วยนะเพื่อน วี ไอ พี ด้วย เฮ้ย โอเค ตรงประตู ห้าหมื่น แม็กเดิม เนี่ยห้าหมื่นนะเพื่อนๆเอาไปเลย เพราะผมเห็นพี่เขาขายใน Facebook ไม่ใช่ราคานี้นะ ราคาหกหมื่นห้าพันนะมั้ง แต่เนี่ยผ่านจากช่องพ่อน้องไอคิวเนี่ยเอาไปเลยห้าหมื่นนะเพื่อนๆเนี่ยคันนี้นะห้าหมื่นก็สิ่งที่ต้องทำก็คือ
ไอ้ไอ้บูทบูทบูทเกียร์
อ่าบูทเกียร์
บูทเกียร์ถอยหลัง
บูทเกียร์ถอยหลังแล้วก็มันเป็นเครื่องเบนซิน
เครื่องเต็ม
ซึ่งมันจะวูบวูบวูบวาบหน่อย
ไม่ไม่ไม่เครื่องดีเลย
อ่ามันก็ได้อยู่แสดงว่าหัวเทียนนู่นนี่นั่นดูแลหมดละเรียบร้อย
ใช่
เหลือเปลี่ยนยางหน่อยนึง
ใช่ครับ
ต้องมีต้องโดนแล้วก็ทำสี
ใช่เหยียบสี
อ่า ให้มันแบบเข้าที่เข้าทางหน่อย ก็จะได้รถยุโรปละ เอาไปปั้นต่อเนี่ยผมว่าไม่เกินแสนเนี่ยหล่อๆได้เลย หาอู่สีดีๆหน่อย
ใช่
แค่นั้นเอง
ใช่ครับ
ส่วนคันไหนขายอีกไหม หมดแล้วนะ <laughs> โอเค อ่ะให้พี่ฝากเบอร์หน่อย
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าหกสอง
เก้าหกสอง
หกห้าเจ็ดศูนย์
หกห้าเจ็ดศูนย์ ก็ติดต่อพี่จินดาได้เลย โอเค ไอ ดี ไลน์ครับพี่ เบอร์นี้ป่ะครับ เบอร์นี้เหมือนกัน โอเค ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะเพื่อน โอเค คลิปนี้ไงขอบคุณมากครับผมครับ